วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนเช่นเคยทุกวันพุธแล้วก็สวัสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาแล้วครับกับเรื่องราวที่จะเสิร์ฟนะฮะ ให้กับคุณผู้ฟังเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางที นะครับบางครั้งก็จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะอยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังนะย้ำกันนะครับทุกตอนนะถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็เข้าไปที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับเริ่มพูดรวนซะแล้วนะ นะมาจัดกันมา200นะครับหลัก200ตอนแล้วนะคุณผู้ฟังนะครับ มาเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งสำหรับวันนี้ครับเรื่องราวของนะสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับผลักดันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเสริมแกร่งเศรษฐกิจไทยโชว์ผลการดำเนินงานปี 2566 ปีที่แล้วนี้เองนะตอบโจทย์ผู้ประกอบการครบวงจรอ้าวมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะจะพาคุณผู้ฟังนะไปทะเลนะที่ชลบุรีครับคุณผู้ฟังที่ชลบุรีครับประชุมเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปี 2566 ถึง 2567 เรื่องราวนี้นะครับสำคัญอย่างยิ่งเลยเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของเครื่องบินโดยสารพลังงานไฮบริดครับสำหรับ 44 ที่นั่งบินได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรอ้าวน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับแต่ละช่วงน่าสนใจกันทั้งนั้นนะวิทย์สถานโลกนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
ช่วงนี้วินาหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะมาพบกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นกันอีกนะครับเช่นเคยนะครับสัปดาห์หนึ่งก็จะได้ยินเสียงผมเนี่ยนะครับถึง2ตอนกันเลยทีเดียวนะอ่ะพูดถึงเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้นะครับเรื่องราวจาก สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววนะผลักดันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเสริมแกร่งเศรษฐกิจไทยโชว์ผลการดำเนินงานปีที่แล้วปี 2566 นะครับตอบโจทย์ผู้ประกอบการครบวงจรเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับนางชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตครับผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววนะกล่าวถึงผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2566 นะบอกว่าววครับได้สร้างสรรค์ผลงานวิจัยและพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมหลากหลายสาขาวิชาหลากหลายสาขานะหลากหลายสาขาครับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เวชสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่พัฒนาจากพืชท้องถิ่นของไทยนอกจากนี้ครับยังได้ขยายผลความสำเร็จการดำเนินโครงการตาลเดี่ยวโมเดลณจังหวัดสระบุรีต่อยอดงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ได้จริงและววครับยังถ่ายทอดเทคโนโลยีเชิงพาณิชย์โดยดำเนินโครงการงานบริการวิจัยและที่ปรึกษา117โครงการนะฮะยื่นจดสิทธิบัตร5เรื่องครับและยื่นจดอนุสิทธิบัตร58เรื่องผลงานได้รับการตีพิมพ์ภายในประเทศ19เรื่องและตีพิมพ์ระดับนานาชาติ91เรื่องและจากการดำเนินงานของววครับก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ยในปีที่ผ่านมาครับปีที่แล้วครับก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นมูลค่านะครับถึง 17,650 ล้าน 456,100 บาทโดยประมาณนะครับหรือคิดเป็น 19 จุดนะประมาณ 19.7 เท่านะคุณผู้ฟังเมื่อเทียบกับเงินงบประมาณแผ่นดินที่ววครับได้รับการจัดสรรในฐานะหน่วยงานวิจัยของประเทศที่มุ่งสร้างความเข้มแข็งให้ SME และชุมชนนะผ่านระบบนิเวศนวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างยั่งยืนครับนับเป็นอีกก้าวสำคัญในการดำเนินองค์กรที่มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลควบคู่กับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมรองรับการวิจัยและให้บริการกับภาคธุรกิจและก็พี่น้องประชาชนนะครับเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิตินะครับก็อย่างว่าปีที่ผ่านมานะมีโชว์ผลงานนะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่สำคัญเลยก็คือโครงการตาลเดี่ยวโมเดลนะครับณจังหวัดสระบุรีนะแล้วก็ต่อยอดงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับยินดีกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเลยนะแล้วก็ยังมีเรื่องราวของนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีเชิงพาณิชย์เดี๋ยวนี้นะอย่างที่ นะครับถ้าคุณผู้ฟังฟังวิดีเด็ดมาโดยตลอดก็จะมีบอกเป็นระยะว่าเรื่องราวของงานวิจัยบางทีบางครั้งครับก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นผลงานเชิงพาณิชย์ได้แล้วก็สร้างรายได้นะครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะแล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำด้วยเลยนะครับคุณผู้ฟังนะอีกเยอะแยะมากมายนะครับแถมยังมียื่นจดสิทธิบัตรด้วยนะแล้วก็ยื่นจดอนุสิทธิบัตรนะครับแถมยังมีการตีพิมพ์นะครับใน วารสารนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ตีพิมพ์ระดับนานาชาติอีกด้วยนะเรียกได้เลยนะว่า นะครับคนไทยเราเนี่ยตั้งใจทำอะไรนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วนะครับขอให้ตั้งใจนะแล้วก็ตั้งใจกันอย่างสุจริตด้วยนะครับบางทีถ้าไปตั้งใจในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ ตั้งใจในสิ่งที่ถูกต้องนะครับสิ่งที่เป็นสุจริตเนี่ยนะรับรองว่านะก็จะได้รับคำชื่นชมนะได้รับชื่อเสียงนะที่ดีๆเนี่ยนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับนะประเทศไทยได้นะครับมากมายพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็ขอเอาใจช่วยนะขอเป็นกำลังใจให้กับทีมนักวิจัยนะครับที่กำลังจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆนะครับออกมานะครับได้อยู่เสมอสม่ำเสมอเรื่อยๆนะทั้งนักวิจัยที่นะครับโดยเฉพาะนักวิจัยที่นะต่อยอดนะกำลังต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์นะยิ่งเอาใจช่วยเลยนะครับอย่างน้อยๆนะสร้างผลงานทางเศรษฐกิจนะครับเป็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยแล้วก็นะที่สำคัญเลยก็คือได้นะครับเงินนะหลั่งไหลเข้ามาในประเทศได้อีกด้วยนะครับเอาใจช่วยกับทีมวิจัยนะครับทุกๆคนทุกๆทีมเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะผลักดันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเสริมแกร่งเศรษฐกิจไทยโชว์ผลการดำเนินงานปีที่ผ่านมานะปี 2566 ตอบโจทย์ผู้ประกอบการครบวงจรเลยทีเดียวนะเรียกว่าครบวงจรกันเลยและหวังว่าปีถัดๆไปก็จะนะทำได้อย่างดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากจังหวัดชลบุรีครับประชุมเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปี 2566 ถึงปี 2567 เรื่องราวนี้นะเป็นอย่างไรนะชลบุรีให้ความสำคัญในเรื่องราวของลดฝุ่น PM 2.5 อย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธแล้วประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับ เรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยก่อนที่จะไปถึงช่วงนั้นนะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงนั้นนะถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการครับมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับมีหลากหลายช่องในการติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live นะแล้วก็ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะติชม นะครับคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมเลยนะอย่าลืมเลยนะครับคุณผู้ฟังที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเพิ่มที่จะนะเพื่อเพิ่มยอดนะครับยอดวิวนะให้กับทางรายการแล้วก็ทางสถานีวิทยุออนไลน์แห่งนี้ให้นะครับเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณฟังไปจังหวัดชลบุรีครับประชุมนะที่ชลบุรีเนี่ยประชุมเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปี 2566 ถึง 2567 นะก็คือปีที่แล้วนะปี 2566 ถึงปี 2567 นะครับก็คือปีนี้นี่เองนะ ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองครับนายธวัชชัยศรีทองครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชลบุรีด้านไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดชลบุรีปี 2566 ถึง 2567 ครั้งที่ 1/2567 โดยมีส่วนราชการคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมชลบุรีศาลากลางจังหวัดชลบุรีครับจังหวัดชลบุรีได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชลบุรีด้านไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และอนุมัติแผนเผชิญเหตุไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดชลบุรีปี 2566 ถึง 2567 เพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวจึงมีการประชุมเตรียมความพร้อมการป้องกันและแก้ไขปัญหาให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยเน้นในเรื่องของการควบคุมไฟป่าและสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่การควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตรการควบคุมควันที่เกิดจากการจราจรและการขนส่งการควบคุมและลดแหล่งกำเนิดควันและฝุ่นละอองที่เกิดจากการก่อสร้างอาคารนะครับ การก่อสร้างถนนแหล่งอุตสาหกรรมและอื่นๆที่เกี่ยวข้องสำหรับปัญหาไฟป่าในพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับ ด้วยสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนับตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม ปีที่แล้วนะครับจนถึงวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะเกิดเหตุไฟป่า 26 ครั้งพื้นที่เสียหายรวม 206.5 ไร่ครับสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่าก็จะมีการเผาไร่เผาหญ้าแล้วก็เผาสุสานนะของเกษตรกรที่อยู่ใกล้พื้นที่ป่าเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกผู้ที่ขึ้นไปหาของป่าซึ่งพื้นที่เกิดเหตุไฟ ไฟป่าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ประกาศให้เป็นเขตควบคุมไฟป่าโดยเฉพาะเขาเขียวเขาชมพูซึ่งกินแนวเขตอำเภอศรีราชาอำเภอบ้านบึงเป็นพื้นที่เกิดเหตุไฟป่ามากที่สุดทั้งนี้จังหวัดชลบุรีครับมีสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบอัตโนมัติทั้งหมด3สถานีได้แก่สถานีบ้านสวนสถานีทุ่งสุขลานะแล้วก็สถานีบ่อวินโดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 13 ชลบุรีครับจะมีการรายงานค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ทุกวันเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลและป้องกันตนเองจากผลกระทบของฝุ่น PM 2.5 ซึ่งค่ามาตรฐานฝุ่นในปัจจุบันจะต้องไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับหากเกินจะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนสามารถตรวจสอบค่าฝุ่นละอองได้ที่แอปพลิเคชัน Air 4 ไทยหรือ Air 4 ไทยนะเรียกง่ายๆนะฮะได้ตลอด 24 ชั่วโมงและเพจ Facebook สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 13 ชลบุรีครับนะเรื่องราวของฝุ่นละออง PM 2.5 นะไม่ใช่แค่เพียงจังหวัดชลบุรีที่ได้กล่าวไปเนี่ยนะก็นะครับหลายต่อหลายพื้นที่ก็กำลังประสบปัญหานะเรื่องราวของฝุ่น PM 2.5 นะครับคุณผู้ฟังก็นะคงจะสังเกตกันเนาะว่าช่วงนี้ทำไม หายบางคนเนี่ยนะผู้ฟังเชื่อว่าบางท่านเนี่ยหายใจกันอย่างติดขัดนะบางทีนะมี เกิดอาการไอ นะหรือเกิดอาการนะครับที่ ไม่พึงประสงค์นะด้วยเหตุจากฝุ่น PM 2.5 กันหรือไม่นะครับก็ จะเห็นว่าบางคนบางท่านก็ กำลังที่จะประสบปัญหานะครับกับฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่บางพื้นที่ที่นะมีผลกระทบต่อสุขภาพเลยนะครับคุณผู้ฟังนะเอาไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะในกรุงเทพนะครับนะในช่วง หลายต่อหลายพื้นที่ในช่วงระยะหลังๆเนี่ยหลายต่อหลายพื้นที่ก็นะเป็นบางพื้นที่เลยก็เริ่มมีปัญหานะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอันเนื่องมาจากฝุ่น PM 2.5 ที่นะเกินกว่า 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นนะเรื่องราวของหลายต่อหลายภาคส่วนเดี๋ยวนี้ก็จะให้ความสำคัญในเรื่องราวของการลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับนะโดยนะคุณผู้ฟังเองก็นะครับถ้าจะออกไปนะถ้าเป็นไปได้ถ้าครั้งไหนวันไหนนะที่นะพื้นที่ที่คุณผู้ฟังอยู่เนี่ยประสบกับปัญหา ฝุ่น PM 2.5 นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องนะจะต้องออกข้างนอกเนี่ยนะง่ายที่สุดเลยสวมหน้ากากอนามัยที่กันฝุ่น PM 2.5 นะฮะคุณผู้ฟังย้ำนะครับว่าหน้ากากอนามัยที่กันฝุ่น PM 2.5 นะใส่ไว้เลยครับคุณผู้ฟังก็จะนะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของร่างกายของตัวคุณผู้ฟังเองนะครับเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคุณผู้ฟังนะครับก่อให้เกิดนะโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับบางทีอาจจะเกิดโรค อาจจะร้ายแรงก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็นะดูแลสุขภาพนะครับของตัวคุณผู้ฟังเองนะแล้วก็ทุกภาคส่วนก็นะครับช่วยกันนะครับลดหาทางแก้ปัญหาลดฝุ่น PM 2.5 โดยเฉพาะลดการนะลดหรือว่างดการเผาไฟป่าเนี่ยแหละนะลดหมอกควันนะครับหรือว่าไม่มีเลยก็จะดีที่สุดนะครับนะรายการวิทย์ดีเด็ดก็ขอเอาใจช่วยนะครับกับทุกภาคส่วนทุกพื้นที่ที่กำลังแก้ปัญหานะภาวะวิกฤตฝุ่น PM 2.5 นะครับทุกๆพื้นที่แล้วก็ทุกๆองค์กรทุกๆหน่วยงานครับเอาใจช่วยครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยกับเรื่องราวของจังหวัดชลบุรีครับประชุมเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปี 2566 ถึงปี 2567 ครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของเครื่องบินโดยสารพลังงานไฮบริดครับสำหรับ 44 ที่นั่งบินได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรเอ้าน่าสนใจเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
ช่วงนี้วิศราโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ช่วงนี้วิศราโลกครับเรื่องราวของสตาร์ทอัพอังกฤษครับพัฒนาเครื่องบินโดยสารแบบไฮบริดครับขับเคลื่อนด้วยน้ำมันและพลังงานไฮโดรเจนรองรับผู้โดยสารสูงสุด 44 ที่นั่งบินได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรสตาร์ทอัพจากลอนดอนประเทศอังกฤษครับตั้งเป้าหมายใหญ่เลยนะท้าทายบรรทัดฐานดั้งเดิมเลยนะของการขนส่งทางอากาศด้วยการพัฒนาเครื่องบิน VTOL ครับหรือว่าสะกดตรงตัว VTOL นะครับขนาด 44 ที่นั่งที่มีความเร็วสูงสุด 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีพิสัยการบินที่บินได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรโครงสร้างเครื่องบินมีลักษณะคล้ายเครื่องบินไอพ่นชั้นธุรกิจตัวเครื่องเคลือบด้วยโครเมียมป้องกันการสึกกร่อนระบบขับเคลื่อนใช้ใบพัด 8 ชุดติดตั้งบนปีกทั้งสองข้างซึ่งเป็นใบพัดขนาดเล็กขัดกับลำตัวของเครื่องที่มีขนาดใหญ่จนน่าประหลาดใจซึ่งในการบินขึ้นและลงจอดในแนวดิ่งปีกที่ติดใบพัดเอาไว้จะหมุนและเริ่มเอียงปีกเพื่อพาเครื่องบินขึ้นและลงจอดครับเครื่องบินลำนี้ขับเคลื่อนแบบไฮบริดก็คือผสมระหว่างน้ำมันและพลังงานไฮโดรเจนเพื่อให้สามารถรับน้ำหนักได้เครื่องยนต์ระบบน้ำมันจะใช้เครื่องแบบเทอร์โบพรอปซึ่งเป็นเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่นและมีกำลังสูง 3,500 ถึง 5,000 แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ระบบไฮโดรเจนจะใช้พลังงานกระแสไฟฟ้าป้อนเข้าสู่มอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนใบพัดซึ่งสามารถทำความเร็วได้สูงสุดในทันทีจุดเด่นของเครื่องบินลำนี้ครับก็คือความสามารถในการครอบคลุมเที่ยวบินในภูมิภาคด้วยพิสัยการบินกว่า 1,000 กิโลเมตร 1,000 กิโลเมตรเลยนะแล้วรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 44 ที่นั่งโดยไม่จำเป็นต้องมีรันเวย์ที่จุดหมายปลายทางจึงเป็นวิธีการที่รวดเร็วและง่ายสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวยังเกาะต่างๆกับเพื่อนสนิทอีก 43 คนอย่างกับเครื่องบินส่วนตัวอย่างนั้นนะคุณผู้ฟังหรืออาจบินในเส้นทางมาตรฐานเสมือนเป็นรถบัสบนท้องฟ้านะครับคุณผู้ฟังสตาร์ทอัพผู้ผลิตมีความต้องการที่จะพัฒนาเครื่องบินทั้งลำสู่ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดอย่างไฮโดรเจนทันทีที่เทคโนโลยีดังกล่าวผ่านการทดสอบแล้วครับซึ่งพวกเขาคาดหวังว่าจะมีการพัฒนาเครื่องบินต้นแบบภายในปีนี้ครับและพร้อมบินเลยนะการันตีพร้อมบินเลยในปีหน้าครับก็ลองติดตามกันนะว่าเครื่องบินโดยสารพลังงานไฮบริดนะครับสำหรับ 44 ที่นั่งนะแม้แต่ผมเองก็สงสัยว่าทำไมต้อง 44 ที่นั่งนะอาจจะมากกว่านี้ไม่ได้หรืออาจจะน้อยกว่านี้หรือเปล่านะแต่เขาน่าจะมีการทดลองวิจัยแล้วล่ะว่าต้องได้ 44 ที่นั่งและบินได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรด้วยกันนะครับก็ติดตามกันนะครับว่าปีนี้นะรูปร่างหน้าตา นะออกมาคาดว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีรูปร่างหน้าตาออกมาแล้วล่ะและน่าจะพร้อมใช้กันปีหน้าส่วนที่ไทยเราก็อาจจะนะถ้ามีโอกาสได้ใช้ก็คงอาจจะเป็นอนาคตข้างหน้านะก็ว่ากันไปนะครับนี่คือวิทยาโลกนะสำหรับวันนี้ครับสำหรับคุณผู้ฟังนะที่นะเกิดฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามรับฟังรายการต่างๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับโดยเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วครับก็จะมีหลากหลายรายการให้เลือกนะทั้งติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันได้นะฟังกันไม่ผิดนะรับฟังแล้วก็รับชมกันได้นะสำหรับบางคลิปที่สามารถเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการก็สามารถที่จะรับชมได้นะเห็นทั้งหน้าตาผู้ดำเนินรายการเห็นทั้งภาพอีกด้วยนะทั้งภาพทั้งเสียงก็มากันครบเลยนะครับนะมีปกคลิปสวยงามน่าติดตามเข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะครับคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปนะแล้วก็ติดตามรับฟังรับชมกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามกันได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live ที่สำคัญที่สุดเลยย้ำกันทุกตอนอยู่เสมอนะว่าถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆครับคุณผู้ฟังเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live รวมถึง รายการนี้ฝากไว้ด้วยวิทย์ดีเด็ดครับหมดเวลาครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ไหมครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด